จริงแล้วกรมราชทัณฑ์ต้องเรียนว่ามีบทบาทและความสำคัญต่อกระบวนการยุติธรรมถึงแม้จะเป็นหน่วยงานที่อยู่ปลายน้ำเป็นหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญในการแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัย ของผู้ต้องขังคือคนที่กระทำความผิดไปแล้วโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้เขาแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยเขาได้ กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขที่สำคัญคือได้รับการยอมรับจากคนในสังคม และเป็นความท้าทายในปัจจุบันเช่นกันว่า เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงในหลายมิตินะครับโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น รูปแบบโปรแกรมต่างๆที่มีอยู่แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เท่าทันกับยุคสมัยรวมทั้งอาชีพหรือทักษะของเขาที่จะจบพ้นจากตรงนี้ออกไปแล้วเนี่ย มีงานทำหรือมีอาชีพรองรับได้ทันยุคสมัยปัจจุบันครับ รับฟังมานะครับและจากการศึกษาวิจัยด้วยก็พบว่า กรมเองก็พยายาม มีแนวคิดที่หลากหลายทั้งในเชิงนวัตกรรมในการพัฒนาโปรแกรมบำบัดแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยของผู้กระทำความผิด แต่อย่างไรก็ตามก็มีสิ่งที่ท้าทายไม่ว่าจะเป็น 1 ข้อจำกัดด้านงบประมาณ 2 ข้อจำกัดด้านบุคลากร 3 จำนวนปริมาณของผู้ต้องขัง ที่มีปริมาณมากไม่สอดรับได้สัดส่วนกับผู้คุม 4 แก้ไขบำบัดฟื้นฟูพฤตินิสัยเนี่ยก็ยังพบว่ามีการพัฒนาปรับปรุงอยู่เพียงแต่ว่าเวลามาประยุกต์ใช้เป็นรายคนเนี่ย อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ก็เนื่องจากข้อจำกัดอย่างที่เรียนมา ประการต่อมาคือความท้าทายตรงที่ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยไม่สามารถจะมาขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้เพราะฉะนั้นผู้กำหนดนโยบายเองจึงต้องถูกท้าทายในสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ แล้วก็ต้องมาหาทางแก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆประกอบกับถูกคาดหวังจากสังคมไงโดยเฉพาะคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นแล้วพบว่าคนเหล่านั้นเคย พูดง่ายๆอยู่ในระบบราชทัณฑ์มาก่อนและมากระทำความผิดซ้ำจึงมีคำถามตามมาว่าทำไมแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยไม่ได้แต่ขณะเดียวกันสังคมไม่เข้าใจในมิติที่ได้นำเรียนมาทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องที่ท้าทายที่เรียนไปครับก็คือว่าหนึ่งก็ต้องดูในมิติของ ผู้กระทำความผิดเป็นรายบุคคลว่ากระทำความผิดอะไรและมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อเขาในการกระทำความผิด 2 คือโปรแกรมที่จะใช้ในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูพฤตินิสัยเขานะครับ3คือความท้าทายสำคัญมากๆตรงที่เขาจะต้องพ้นโทษไปจากเรือนจำและต้องปรับตัวแล้วก็วางแผนในการใช้ชีวิตกันแล้วก็ตามเพราะว่าปัจจุบันยังเหมือนกันในหลายที่ทั่วโลกคือ การถูกตีตาจากสังคม เวลาเขาพ้นโทษไปแล้วโดยเฉพาะถ้ามีการตรวจสอบประวัติพบว่ากระทำความผิดมาแล้ว โอกาสจะได้รับหน้าที่การงาน เช่นทำงานในบริษัททำงานในองค์กรต่างๆเนี่ย ก็ย่อมลดน้อยลงฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งท้าทายเช่นกันว่าทำอย่างไรให้คนในสังคมยอมรับและก็ทำอย่างไรให้ตัวผู้ทำผิดเองเนี่ยเขาปรับตัวแล้วก็สร้างการยอมรับจากสังคมให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารโทษตรงนี้ก็คือสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ต้องยอมรับในประเด็นแรกก่อนว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยน mindset ทัศนคติของคนในสังคมได้อย่างแบบ พลิกฝ่ามือสิ่งที่ทำได้คือเราต้องสร้างการรับรู้ ของคนในสังคม นะครับรับรู้หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าตอนนี้กรมราชทัณฑ์มีโปรแกรม 1 2 3 4 ที่จะบำบัดแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยของคนพูดง่ายๆจะคืนคนดีสู่สังคมแล้วนะ ประการต่อมาเราต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ ให้คนในสังคมเห็นและยอมรับ โดยเฉพาะความท้าทายคือเวลาคนกระทำความผิดและมากระทำความผิดซ้ำพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยนะครับ กระทำความผิดซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3ถูกนำเสนอผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือสื่อกระแสหลัก ทำให้เกิดการรับรู้ของคนในสังคมว่าเนี่ยเอาอีกแล้ว เช่น ฆาตกรต่อเนื่องคุณสมคิดที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ ไปก่อเหตุฆาตกรรมแล้วก็พ้นโทษออกมาแล้วก็ทำความผิดซ้ำ สังคมก็ตั้งคำถามว่าทำไมคนอย่างนี้ให้พ้นโทษออกมา หรือคนที่เสพยาเสพติดแล้วพ้นโทษออกมาแล้วไปกระทำความผิดซ้ำในคดีอื่นไปชิงทรัพย์อย่างเงี้ยแล้วพบว่ากระทำความผิดมาก่อน และเคยอยู่ในระบบราชทัณฑ์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จึงย้อนกลับมาว่าถ้าเราจะลดการตีตาได้ก็คือเราก็ต้องนำเสนอภาพในเชิงบวกไง เช่นคนเคยกระทำความผิดซ้ำ พ้นโทษไปจากราชทัณฑ์แล้วผ่านโปรแกรมบำบัดแก้ไขฟื้นฟูปัจจุบันไปเป็นคนดีแล้วทำกิจการอะไร แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอย่างไร นำเสนอในมุมบวกบ้างนอกเหนือจากที่จะมีแต่การนำเสนอในมุมลบฉะนั้นแน่นอนครับ ก็ต้องมีอีกทีมหนึ่ง ในการที่จะมานำเสนอภาพในเชิงบวกและสร้างแรงจูงใจเพื่อให้บุคคลพ้นโทษเนี่ย ได้มี role model นะครับตัวแบบที่ดีแล้วก็จะได้ชวนกันไงเรียกว่า peer to peer ในการแก้ไขปัญหามิฉะนั้นเขาจะไปเจอกลุ่มเดิมๆติดต่อใครไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ได้สุดท้ายก็เข้าไปสู่สังคมเดิมวงจรเดิมๆก็คือเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันในระบบงานราชทัณฑ์มา จริงแล้วเป็นแนวคิดที่ดีนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศเองก็จะพบว่าเช่นอ่านหนังสือหนึ่งเล่มจะลดวันต้องโทษ ลงไปกี่วันนะครับอย่างไรก็ตามไม่ใช่หมายความว่าหนังสือหนึ่งเล่มมี100หน้า พออ่านจบปุ๊บแล้วมาขอยื่นเลยว่าขอลดวันต้องโทษเสียวันไม่ใช่เขาก็จะมีคณะกรรมการ มาช่วยในการประเมินวิเคราะห์ และให้คนผู้ต้องขังที่อ่านหนังสือเนี่ยสรุปให้ฟัง ว่าอ่านจบแล้วเนี่ยคุณได้อะไรบ้างแน่นอนครับผมเชื่อว่ากรมราชทัณฑ์เอง ก็คงดำเนินการทำในสิ่งเหล่านี้ มีคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็มาประเมิน ว่าผู้ต้องขังเนี่ยอ่านหนังสือเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้าง ข้อเสนอที่สำคัญคืออย่างนี้นะครับ ผมว่านอกเหนือจากอ่านหนังสือก็ดูหนังสือที่เขาอ่านด้วย แล้วก็เหมาะกับความถนัดความเชี่ยวชาญของเขาเช่นเขาจบปริญญาตรีเขามามีพื้นฐานอยู่บ้างพื้นฐานเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยี ก็มีหนังสือไหมที่ให้เขาอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะวันหนึ่งเราทราบว่าพ้นโทษออกไปเนี่ย เช่นติดอยู่5ปีสมมตินะครับ พ้นโทษออกไปเนี่ยเรื่องเทคโนโลยียังมีความสำคัญ แล้วพัฒนาทักษะด้านนี้เอาให้เก่งเลยนะ นั่นหมายความว่าพ้นโทษออกไปแล้วเนี่ย ยังมีหลายบริษัทหลายหน่วยงานต้องการคุณ เพราะคุณเชี่ยวชาญด้านนี้ และเวลาที่เขาอยู่ในนั้นเนี่ยเขาจะไม่เสียเวลาไง เรามองในมุมกลับว่าเขากลับใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยในการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตัวเขาเองแบบจริงจังเลยและกรมสนับสนุนผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายที่เราจะทำยังไงให้คนที่กระทำผิดแต่ละคนเนี่ย ค้นหาค้นพบตัวเขาให้เจอให้ได้ เพราะสิ่งที่ผ่านมาทั้งชีวิตอาจจะไม่มีใครบอกเขาหรือเขาค้นหาตัวเขาไม่เจอแต่เขามาเจอวันหนึ่งที่เขาอยู่ในระบบตรงนี้แหละครับผมว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆจริงเราก็ต้องยอมรับอย่างที่เรียนไปว่ากรมราชทัณฑ์มีภาระที่หนักอึ้งนะครับทั้งเรื่องบุคลากรที่จำกัดงบประมาณจำกัดและความคาดหวังจากสังคมในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าผู้ต้องขังเนี่ย จากอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ลดไปมากกว่าเดิมเท่าไหร่ นะครับและปัญหาหลายอย่างเช่นยาเสพติดก็ยังเป็นปัญหาสำคัญของชาติผู้เสพก็ยังมีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยก็ต้องเข้ามาสู่ระบบราชทัณฑ์สิ่งสำคัญคือ เราจะทำอย่างไรที่เป็นการป้องกัน ไม่คนเนี่ยเข้าสู่ระบบงานราชทัณฑ์หรือพูดง่ายๆไม่อยู่ในเรือนจำอ่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทาย ก็ต้องวกกลับมาเริ่มต้นที่ครอบครัว นั่นหมายความว่าครอบครัวท่านเนี่ยลูกหลานเนี่ยปัจจุบันทำอะไร หรือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ดูแลลูกหลานเพราะว่าทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศแล้วปัจจุบันเนี่ยลูกอยู่กับใคร เช่นอยู่กับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาแล้วเลี้ยงดูแลอย่างไร เข้าไปถึงความรักในหัวใจของเขาไหมหรือให้แค่เงินที่ส่งเข้าไป ถ้าฉะนั้นสรุปกลับมาคือ ครอบครัวจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการที่จะพัฒนา ทั้งความคิด บุคลิกภาพ ชีวิตจิตใจ และการใช้ชีวิตต่อไปในสังคมเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการป้องกันที่สุดก็คือครอบครัว มิฉะนั้นกลายเป็นเราจะมองแต่ปลายน้ำคือผลักภาระไปให้กรมราชทัณฑ์ ซึ่งแน่นอนครับ เราเปรียบเสมือนผ้าขาวครับ วันหนึ่งพอเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินเปื้อนโคลนพอเวลาเปื้อนมากขึ้นเปื้อนน้ำหมึก เปื้อนยางซักยาก วันหนึ่งไปหวังว่าปลายทางปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์จะทำให้ผ้าขาวๆผืนนี้ ใส่ไปเป็นเหมือนกรมราชทัณฑ์ก็เปรียบเสมือนเครื่องซักผ้าครับโยนเข้าไปในเครื่องซักผ้าแล้วจะตั้งกลับมาขาวเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ คำตอบตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ผม ก็อยู่ท่านที่กำลังชมนี่แหละครับ